นี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ททบ 5 ร่วมกับสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษากระทรวงศึกษาธิการ บริษัทอาร์ตนายจำกัด
เหมือน
ภูมิใจเสนอ
ครอนทอนไป
K-Farm
เราไม่กลับงาม พระพรหมท่านบันดาลให้ฝน
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เป็นแฟนรายการ K-Farm ที่รักและเคารพทุกท่านครับ วันนี้ผมดร.สุประชัยศรีล่าขอนำท่านผู้ชมมาที่วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยียโสธรและที่สำคัญวิทยาลัยแห่งนี้จะเป็นเจ้าภาพในการประชุมวิชาการระดับชาติ สมาชิกองค์การเกษตรกรในอนาคตแห่งประเทศไทยครั้งที่ 43 และที่สำคัญตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี พระองค์ท่านทรงเสด็จพระดำเนินเป็นองค์ประธานประกอบพิธีเปิดการประชุมทุกปี นี่คือความผูกพันระหว่างสถาบันพระมหากษัตริย์กับสถานศึกษาในสังกัดสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษาเรามาชมสาระดีๆของวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยียโสธรกันครับ
ผมจักรภพมงคลสวัสดิ์ผู้อำนวยการวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยียโสธรวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยียโสธรได้รับการประกาศจัดตั้งจากกรมอาชีวศึกษากระทรวงศึกษาธิการให้เป็นโรงเรียนเกษตรกรรมยโสธรเมื่อวันที่ 21 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2520 หลังจากนั้นอีก 4 ปีต่อมาคือปีพุทธศักราช 2524 ได้รับการยกฐานะเป็นวิทยาลัย เกษตรกรรมยโสธรและได้รับการยกฐานะเป็นวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยียโสธรในปีพ.ศ. 2539 รูปแบบการจัดการเรียนการสอนเราก็เปิดการเรียนการสอนในระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพหรือปวช และก็ในระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูงปวส และระดับปริญญาตรีเทคโนโลยีบัณฑิตนะครับในระดับปริญญาตรีและมีการจัดการเรียนการสอนหลักสูตรระยะสั้นด้านการเกษตรและมีหลักสูตรการอาชีวศึกษาเพื่อการพัฒนาชนบทหรือเรียกว่าอสกชสำหรับพี่น้องเกษตรกรที่สนใจในการศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมจุดเด่นของการจัดการเรียนการสอนของวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยียโสธรนั้นเน้นการจัดการเรียนการสอนให้นักศึกษาได้รับการปฏิบัติจริง หรือที่เรียกว่า learning by doing เน้นเรื่องของการ พัฒนาทั้งคุณธรรมจริยธรรมและการเป็นผู้ประกอบการสำหรับการเกษตรยุคใหม่ การเผยแพร่ความรู้สู่ชุมชนเรามีหลักสูตรฝึกอบรมเกษตรกรรมที่เรียกว่าเกษตรกรรมสำหรับระยะสั้นสำหรับพี่น้องเกษตรกรเรามีหลักสูตรอสกชอาชีวศึกษาเพื่อการพัฒนาชนบทและเรายังได้รับงบประมาณสนับสนุนจากจังหวัดยโสธรให้เป็นศูนย์ฝึกอบรมเกษตรกร และเป็นศูนย์เทคโนโลยีและนวัตกรรมทางด้านการเกษตรที่เรียกว่า AIC ของจังหวัดยโสธรซึ่งเป็นแหล่งเรียนรู้และฝึกอบรมเกษตรกรได้อย่างมีประสิทธิภาพครับ
ผลผลิตอีกกลุ่มหนึ่งซึ่งเป็นกลุ่มสำคัญของวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีรวมไปถึงวิทยาลัยประมงนั่นคือนักเรียนนักศึกษาที่เรียนในหลักสูตรอสกช เรื่องราวของกลุ่มนี้น่าสนใจมากอยากให้ท่านผู้ชมรับชมเรื่องราวของเขาครับ
อสกชนะคะคืออาชีวศึกษาพัฒนาเพื่อชนบทอะค่ะคือโรงเรียน นอกสถานที่ เราไปเรียนที่ชุมชนทางคณะครูออกไปจัดการเรียนการสอนตามชุมชนตามหมู่บ้านนะคะคือเพื่อพัฒนาอาชีพในชนบทนะคะการเรียนอสกชนะคะมีประโยชน์มากเลยค่ะเพราะว่าการที่เราได้โอกาสไม่ได้เข้ามาเรียนในรั้ววิทยาลัยนะคะเราเรียนไปด้วยเราก็ปฏิบัติจริงไปด้วยแล้วก็สามารถเอานำมาใช้ในหมู่บ้านประโยชน์การเรียนอสกชนะคะคือการที่เราได้นำเอาความรู้ที่เรียนมาปรับใช้ในชีวิตจริงสิ่งที่ทางที่คณะครูออกไปเรียนไปสอนไปแนะนำมาทำเป็นอาชีพเสริมของชุมชนได้ทำให้ชุมชนเข้มแข็งก่อนที่เราจะไปเรียนเราก็ต่างคนต่างทำต่างคนต่างอยู่ไม่มีใครมาแนะนำเราไม่มีความรู้ ทางอาจารย์ก็จะเข้ามาดูแปรรูปยังไง เราทำเป็น มีของเดิมอยู่แล้วก็มาทำเป็นปรับเปลี่ยนผลิตภัณฑ์เปลี่ยน รสชาติเปลี่ยนพัฒนา ขึ้นไปให้ดียิ่งขึ้นแล้วก็พาไปช่องทางการขายรู้สึกว่ามันจะไม่เหมือนเดิมมันพัฒนาไปในทางที่ดีอะค่ะ
การทำงานของสถานศึกษาแห่งนี้นอกจากผูกพันกับสถาบันพระมหากษัตริย์แล้วยังผูกโยงกับประชาชนนี่คือสาระดีๆจาก K-Farm วันนี้พักโฆษณาสักครู่ครับ ที่สุดของกาแฟดีกาแฟอร่อยจากทั่วโลกมารวมกันที่นี่ที่ร้านกาแฟสุดชิคเคคอฟฟี่กูรูกาแฟเมืองไทยพบกันวันที่ 11 เดือน 11 สาขาแรกที่วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีมหาสารคามรสชาติกาแฟของคุณจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป
Every day is coffee day. Think about coffee, K Coffee.
ผมขออนุญาตกราบเรียน ในฐานะที่เป็นตัวแทนของพี่น้อง ชาวม่วง 30 เป็นตัวแทนของพี่น้องชาวจังหวัดอุบลราชธานี ที่ได้รับประโยชน์อย่างยิ่ง จากโครงการพลิกฟื้น อ่างเก็บน้ำหนองช้างใหญ่แห่งนี้ ท่านที่เคารพครับ เมื่อ1 ปี 8 เดือน กับ 2 วันที่ผ่านมาณพื้นที่ตรงนี้ ท่านดร.เฉลิมชัยศรีอ่อน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ พร้อมท่านอธิบดีกรมชลประทาน ที่ผมได้กราบเรียนชื่อท่านไปเมื่อสักครู่ ได้มาเปิดโครงการ เนรมิตอ่างเก็บน้ำหนองช้างใหญ่แห่งนี้ ให้สร้างคุณูปการให้กับพี่น้องชาวจังหวัดอุบลราชธานี คำขวัญที่ใช้คำว่าแก้ท่วม แก้แล้ง เป็นแหล่งสร้างเสริมสุขภาพ และที่สำคัญ นับจากนี้ไปพื้นที่แห่งนี้จะเป็นแหล่งสร้างเสริมสุขภาพไม่เฉพาะชาวอุบลราชธานีแต่จะเป็นของคนไทยทั้งประเทศ แบบที่ท่านดร.เฉลิมชัยศรีอ่อนกรุณาดูด้วยตนเอง รอบอ่างจะมีระยะทางปั่นจักรยานและถนนลาดยางโดยรอบประมาณ 16 กิโลเมตร นั่นแปลว่าเราสามารถใช้พื้นที่แห่งนี้เป็นพื้นที่จัดการแข่งขันกีฬา จัดกิจกรรมเพื่อสุขภาพไม่ว่าจะเป็นการวิ่งการปั่นจักรยานได้อย่างแน่นอน ถ้าพื้นที่แห่งนี้แล้วเสร็จ นั่นเท่ากับว่าถ้าใครเป็นนักกีฬา ไม่ว่าจะเป็นนักกีฬาทางน้ำ นักกีฬาปั่นจักรยาน นักวิ่งถ้าไม่ผ่านสนามหนองช้างใหญ่ แปลว่าคุณยังไม่ใช่นักกีฬามือหนึ่งของประเทศ ที่นี่ในอนาคตต้องเป็นศูนย์รวมกีฬาทั้งทางน้ำและทางบกของพี่น้องชาวอุบลราชธานีครับ พี่น้องม่วง30ครับ บังเอิญ ว่าผม ชื่อผม นามสกุลผม กับท่านเฉลิมชัยคล้องกันพอดี ผมดร.สุภชัย ท่านรัฐมนตรีดร.เฉลิมชัย ผมศรีลาเพิ่นศรีอ่อนครับ ร่วมกันก็เลยเป็นสองพลังที่ให้โครงการนี้สำเร็จขอบพระคุณครับพี่น้องครับสวัสดีครับ การจัดการงานฟาร์มของวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยียโสธรทันสมัยมากเป็น digital smart farming แทบทุกงานฟาร์มแม้กระทั่งแปลงนาของที่นี่เป็นแปลงนาที่ทันสมัยมากเช่นเดียวกันในช่วง Modern College อยากจะพาท่านผู้ชมไปชมแปลงนาทันสมัยของประเทศไทยที่นี่เชิญรับชมครับ
จุดเริ่มต้นการทำนาทางภาคอีสานจะเป็นการทำนาที่เป็นสมัยโบราณแล้วก็ต้นทุนจะสูง นะครับแล้วก็ทำนาได้ช้ายโสธรเนี่ยเป็นเมืองเกษตรอินทรีย์ทั้งจังหวัดทางวิไลก็เลยได้นำเอาเทคโนโลยีนะครับเข้ามาให้เด็กนักเรียนนักศึกษาได้ศึกษาเพื่อที่จะได้นำไปประกอบอาชีพแล้วก็นำไปถ่ายทอดให้กับชาวบ้านได้โดยในวิไลนะครับจะมีเทคโนโลยีในการนำโดรนมาใช้ในการให้ปุ๋ยให้น้ำแล้วก็ใช้โซลาร์เซลล์นะครับในการสูบน้ำเพื่อลดต้นทุนค่าไฟฟ้าก็เลยได้สูบน้ำนะครับโดยจะมีจุดที่เป็นโซลาร์เซลล์ที่เราทำเนี่ยทั้งวิไลเลยนะครับในการสูบน้ำในการทำการเกษตรครับการทำนาของที่นี่นะครับจากจุดเริ่มต้นนะครับในการเตรียมแปลงเราก็จะใช้รถไถนะครับที่มีเทคโนโลยีใหม่นะครับที่จะมาทำให้ในการเตรียมดินเนี่ยให้มันมีคุณภาพสมบูรณ์นะครับพอเตรียมแปลงดินเสร็จเราก็จะมีรถดำนานะครับซึ่งเรามีการเพาะกล้านะครับมีรถดำนาสามารถที่จะดำนาได้เร็วแล้วก็ประหยัดแรงงานประหยัดต้นทุนด้วยพอดำนาเสร็จนะครับเราก็จะมีการบำรุงรักษาข้าวโดยใช้โดรนให้เด็กนักศึกษาฝึกโดรนแล้วก็บินโดรนนะครับในการที่จะหว่านปุ๋ยน้ำอะไรต่างๆนะครับ เสร็จแล้วสุดท้ายนะครับในการเก็บเกี่ยวนะครับเราก็จะมีรถเกี่ยวข้าวเป็นรถเกี่ยวข้าวเป็นเทคโนโลยีที่ทุกวันนี้ก็มีอยู่ก็มาใช้ในวิไลครับเทคโนโลยี ในการใช้โดรนในตอนนี้เนี่ยจะเป็นเทคโนโลยีที่สามารถทำงานอัตโนมัติได้ นะครับโดยลดต้นทุนอะไรต่างๆได้เยอะแยะมากมายเลยนะครับแล้วก็ประหยัดด้วยนะครับ
จังหวัดยโสธรเป็นอีกหนึ่งจังหวัดที่มุ่งมั่นทำให้จังหวัดเป็นจังหวัดเกษตรอินทรีย์ทำติดต่อกันมาหลายสิบปีคนที่บุกเบิกเรื่องนี้ของจังหวัดยโสธรเป็นศิษย์เก่าของวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยียโสธรคุณมานิชลาทองน้อยศิษย์เก่ารุ่นที่ 13 เขาบุกเบิกเขาเดินหน้าเรื่องนี้ประสบความสำเร็จอย่างไรเรามาชมกรณีตัวอย่างจากบุคคลท่านนี้ครับเพชรเกษตร
สวัสดีค่ะ มู่เพชรเกษตรค่ะ สัปดาห์นี้มู่อยู่กับคุณมณิชลา ทองน้อยค่ะศิษย์เก่าวิทยาลัยเกษตร เทคโนโลยียโสธรค่ะ รุ่นที่ 13 เป็นเพชรเม็ดงามของวิทยาลัยแห่งนี้ค่ะ คุณมณิชลาทำเกษตรแบบผสมผสาน เดี๋ยวมาพูดคุยกับเพชรเกษตรเม็ดนี้กันค่ะ สวัสดีค่ะ คุณมณิชลา
สวัสดีค่ะ
ค่ะ อยากให้คุณมณิชลาช่วยแนะนำตัวเองหน่อยค่ะ
ชื่อมานิชราทองน้อยนะคะ ชื่อเล่นชื่อต่อค่ะ ก็ตอนนี้ทำเกษตรอยู่ที่บ้านโสกุมปูนตำบลนาโสอำเภอกุดชุมจังหวัดยโสธรก็เป็นเกษตรผสมผสานค่ะ ในพื้นที่5ไร่3งาน
แล้วทำไมถึงมาเริ่มเรียนที่วิทยาลัยเกษตรอะคะ
ต้องบอกว่าตั้งแต่สมัยเป็นเด็กเนี่ยชอบเป็นคนที่ชอบเกษตรเพราะว่าพ่อแม่เนี่ยค่ะอยู่นา
ค่ะ
สมัยเป็นเด็กแล้วก็เราเลี้ยงวัวเลี้ยงควายทำนาอะไรพวกนี้ตัวเองแล้วเราก็มีความรู้สึกฝังใจว่าการทำเกษตรเนี่ยมันทำให้ชีวิตเรามีความสุข
ค่ะ ค่ะ
ก็เลยชอบแล้วก็พอเรียนจบม.3 ก็เลยมาสมัครเรียนที่นี่สมัยก่อนต้องสอบนะคะ
ค่ะแล้วตอนที่ระหว่างเรียนเนี่ยเลือกเรียนสาขาวิชาอะไรคะ
สาขาการผลิตพืชค่ะเขาเรียกสาขาพืชสวน
ค่ะ
ก็จะเรียนตั้งแต่การตอนกิ่งการปลูกผักการเพาะกล้าการปลูกต้นไม้ค่ะ
แล้วหลังจากเรียนจบแล้วเนี่ยได้ทำการเกษตรของตัวเองเลยไหมคะ
ไม่ได้ทำค่ะเพียงแต่ว่าก็ไปเรียนต่อก็ได้ทุนไปเรียนต่อที่ลาดกระบังค่ะสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังคณะครุศาสตร์อุตสาหกรรมภาควิชาครุศาสตร์เกษตรก็สาขาการผลิตพืชเหมือนกัน
อ๋อแต่
ก็ไปเรียนที่นั่น2 ปีค่ะ แล้วก็ค่อยออกมาทำงานส่งเสริมเรื่องการเกษตรตอนนั้นก็ตอนที่มาทำงานเนี่ยค่ะที่ได้ทำงานที่บ้านด้วยแล้วก็ทำเกษตรเพราะว่าพื้นที่ทำงานส่งเสริมเนี่ยค่ะมันใช้พื้นที่ที่บ้านในเขตจังหวัดยโสธรมหาสารคามขอนแก่นกาฬสินธุ์
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
เป็นเรื่องส่งเสริมเกษตรอินทรีย์แต่ก่อนเขาเรียกส่งเสริมเกษตรยั่งยืนค่ะก็ทำงานไปด้วยแล้วก็ทำสวนที่บ้านไปด้วยในวันหยุด
ค่ะ แล้วเริ่มมาทำของตัวเองเป็นเกษตรผสมผสานในไร่ของพี่เองเต็มตัวเมื่อไหร่คะ
เมื่อวันที่2 มกราคมปี 2560 สมัยก่อนเนี่ยที่นี่สอนให้คนทำเกษตรเนี่ยสอนเพื่อไปทำเองกับไปเป็น ระดับเขาเรียกว่าผู้บริหารคือสอนให้คนเป็นคนเก่งอะค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยวิชาเรื่องการปลูกพืชการขยายพันธุ์พืชการเลี้ยงสัตว์เป็นวิชาที่เราเอาไปต่อยอดได้เองทุกวันนี้เนี่ยการตอนกิ่งก็ยังใช้ฐานความรู้ของที่นี่ไปใช้เรื่องวิธีการปลูกข้าว
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็ใช้เป็นหลักค่ะแล้วก็การแปรรูปข้าวก็ทำที่นี่เนี่ยถือว่าเป็นที่แรกที่เป็นที่ที่สองดีกว่าเพราะที่แรกคือพ่อแม่สอนให้เราทำนา
ค่ะ ค่ะ
ที่นี่ก็เป็นที่ที่สองที่สอนให้เราเรียนรู้เรื่องการเกษตรที่มากกว่าเรื่องที่พ่อแม่เราสอนเพราะฉะนั้นตั้งแต่เรื่องการเลี้ยงสัตว์การปลูกพืชเราก็ใช้ความรู้จากที่นี่ค่ะไปพัฒนาไปทำที่สวนตอนนี้ค่ะ
กูอยากให้พี่ฝากถึง น้องๆที่อยากจะเริ่มต้นทำเกษตรแบบอินทรีย์อะค่ะ
จริงๆแล้วเนี่ยการทำเกษตรทุกวันเนี่ยค่ะ ถ้าให้ดีต้องทำเกษตรแบบปราณีต
ค่ะ
คำว่าเกษตรแบบปราณีตก็คือ1คนเนี่ยถ้าทำ1ไร่ มันจะทำให้เราได้ผลผลิตมากกว่า
ค่ะ
ทำหลายๆไร่แล้วแรงงานเราไม่พอทีนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าน้องๆรุ่นใหม่ที่จะมาทำเกษตรนะคะ
ค่ะ
สิ่งที่สำคัญก็คือว่าอยากให้ทำตามแผนที่ตัวเองอยากจะทำ
ค่ะ
คือคนทำเกษตรเนี่ยจากประสบการณ์ตัวเองที่ลาออกจากงานเนี่ยนะคะมีแผนว่าจะทำพอลาออกมาเสร็จแล้วเนี่ยคือเราไม่มีเงินเดือนละเราบอกว่า1 2 3 4 5จะทำแบบไหนทีนี้เวลาที่เราไปทำเนี่ยเราจะไม่ทำตามแผนเราถ้าทำตามใจ
ค่ะ
พอทำตามใจปุ๊บงบมันบานก็คือว่าเงินเก็บที่เรามีเนี่ยมันจะไม่พอมันก็คือถ้าเราวางแผนว่าเราจะลาออกแล้วเราจะทำเนี่ยก็ให้ทำตามแผนที่เราวางไว้อันที่1อันที่2ถ้าใครอยากจะมาทำเนี่ยค่ะแนะนำว่าให้วางแผนโครงสร้างไว้ก่อนตอนที่ตัวเองมีเงินเดือนอย่างเช่นจะทำพื้นที่ตรงนี้แหละ1ไร่มาขุดสระไว้ก่อนค่ะอยากจะทำโซลาร์เซลล์ก็ทำโซลาร์เซลล์ไว้ก่อนแล้วก็ปลูกพืชที่มันเป็นพืชยืนต้นไว้ก่อนทีนี้พอเราจะลาออกจากงานปุ๊บ ทำไว้สัก2 ปีอะค่ะพอมาปุ๊บไม้พวกนี้มันใช้ประโยชน์ได้แล้วเราที่เหลือเราก็พอลงมามือทำปุ๊บเราก็ทำเฉพาะพืชที่มันเป็นพืชอายุสั้น อันนี้มันจะทำให้เรามีรายได้ได้ทันที คือเราต้องวางแผนได้ว่าเราต้องปลูกพืชที่มันขายได้ภายใน10วัน ภายใน1เดือน ภายใน3เดือน6เดือนแล้วก็1ปี พอเราลาออกจากงานหรือว่าเรามาทำเกษตรนี่เราจะไม่เดือดร้อน คือวิทยาลัยแห่งนี้ความภูมิใจที่มากที่สุดก็คือเป็นวิทยาลัยที่ให้คำตอบว่า มีความรู้เหมือนมีทรัพย์อยู่นับแสน
ค่ะ
เพราะว่าตอนนี้เนี่ยค่ะถึงแม้สถานการณ์โควิด แต่พี่กลับมาอยู่บ้านพี่ไม่ค่อยได้รับผลกระทบเพราะว่าเราเอาความรู้เรื่องการเกษตรที่ได้จากที่นี่ไปประยุกต์กับความรู้ที่เราได้จากเครือข่ายชาวนาอัจฉริยะ
ค่ะ
แล้วก็เอาไปทำที่บ้านทำให้เราอยู่ได้ แล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยที่นี่สอนให้พี่รู้จักคิดว่าทำเกษตรต้องทำให้เป็นงานประจำ
ค่ะ
คือมีสิ่งหนึ่งที่คนทำเกษตรเราไม่ประสบผลสำเร็จ เพราะว่ามองว่าการทำเกษตรเนี่ยค่ะมันเป็นเรื่องสวยหรูอย่างเดียว
อืม
แต่สิ่งหนึ่งที่คุณจะต้องเปลี่ยนก็คือว่าคุณจะต้องมองว่าการเกษตรก็คือการทำงานประจำ
ค่ะ
คุณเคยทำงานประจำคุณตื่นตีห้าคุณมาทำเกษตรคุณต้องตื่นตีห้าคุณเคยเลิก2
ค่ะ
ทุ่มคุณต้องเลิก2 ทุ่ม
ค่ะ
มันถึงจะทำให้การเกษตรเนี่ยอยู่ได้
กูรูเกษตรแต่ละท่านที่มาร่วมในรายการ K-Farm จะเป็นคนที่มีหัวใจเกษตร วันนี้เช่นเดียวกันกูรูที่วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยียโสธรคัดเลือกมาเป็นคนที่มีหัวใจเพื่อการเกษตรเป็นการเฉพาะ เคยเรียนในหลักสูตรของอสกชที่นี่ นั่นคือคุณรุ่งสางแสงสกุลพงศ์เขาเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ทำเกษตรผสมผสาน วันนี้คนทำเกษตรผสมผสานจะมามองภาพเกษตรในอนาคตอย่างไร น่าสนใจมากเชิญรับชมครับ
ความเชี่ยวชาญ ของเกษตรกรในจังหวัดยโสธรในพื้นที่จังหวัดยโสธรนะครับส่วนใหญ่ก็เป็นที่ราบลุ่มแล้วก็เหมาะสำหรับการทำนาปีทำนาปีก็คือปลูกข้าวปีละครั้งซึ่งการปลูกข้าวนี่ก็จะมีข้าวหลากหลายพันธุ์อย่างเช่นข้าวหอมมะลิข้าวเหนียวข้าวกข6ส่วนใหญ่ของเกษตรกรก็มีความเชี่ยวชาญทางด้านการปลูกข้าวนอกนั้นก็เป็นพืชผักสวนครัวเพราะนั้นเนี่ยสินค้าเรื่องข้าวเนี่ย เป็นสินค้าที่ต้องได้รับการพัฒนาสินค้าของจังหวัดยโสธรที่มีชื่อทุกวันนี้ก็คือข้าวหอมมะลิในการปลูกในเกษตรอินทรีย์ นะครับนอกจากนั้นก็จะมีจากสินค้าแล้วก็เป็นสินค้าแปรรูปจากข้าว แปรรูปจาก การเลี้ยงสัตว์และพืชผักต่างๆมันจะไปควบคู่กันนะครับทิศทางการเติบโตของผลิตภัณฑ์ในจังหวัดยโสธรนี้ต้องเป็นสินค้าข้าวหอมมะลิอินทรีย์แล้วก็มีพืชผักต่างๆในที่ประกอบกันด้วยแล้วก็สินค้าอีกอย่างหนึ่งก็คือสินค้าจากการทำปศุสัตว์การเลี้ยงไก่พันธุ์พื้นเมืองไก่ประดู่หางดำไก่เหลืองหางขาวเกษตรกรนี่กำลังนิยมเพราะว่าตลาดกำลังต้องการทางจังหวัดยโสธรนี่ก็ได้ส่งเสริมให้เกษตรกรเลี้ยงไก่พันธุ์พื้นเมืองนี้
ถ้าเราทำอะไรด้วยความรัก ด้วยความตั้งใจจริง และยิ่งกว่านั้น ถ้าเรามีความรู้ดีพอในสิ่งเหล่านั้นแล้ว เรามีจิตสาธารณะ และถ่ายทอดสิ่งเหล่านั้นให้กับประชาชนทั่วไป ท่านก็จะได้เป็นกูรู เหมือนกับกูรูเกษตรท่านนี้ครับ พักโฆษณาสักครู่ครับ
สนับสนุนโดย HIP เครื่องวัดอุณหภูมิ K3 ยอดขายอันดับหนึ่งทั่วประเทศ
ไก่พื้นเมืองเป็นไก่ที่มีความอดทนทนต่อเชื้อโรคต่างๆแต่ในขณะเดียวกันก็มีข้อจำกัดเรื่องการเจริญเติบโตช้าแต่ราคาดีมากวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยียโสธรให้ความสำคัญกับเรื่องนี้เป็นกรณีพิเศษนำไก่พื้นเมืองมาบีดสายพันธุ์ให้ได้สายพันธุ์ดีๆและทำการเลี้ยงแจกจ่ายให้กับเกษตรกรทั้งยังเป็นฟาร์มที่ให้การเรียนรู้กับนักเรียนนักศึกษาและประชาชนควบคู่กันไปด้วยมาดูสาระเรื่องการเลี้ยงไก่พื้นเมืองช่วง108นวัตกรรมกับ K-Farm วันนี้ครับ
จุดเริ่มต้นในการเลี้ยงไก่พื้นเมืองนะครับของวิทยาลัยเกษตรยโสธรนี่จุดหลักๆเลยที่เราทำไก่พื้นเมืองมาเพราะว่าเพื่อรองรับการทดลองงานทดลองของนักศึกษา แล้วก็เพื่อส่งเสริมอาชีพให้กับนักศึกษาด้วย คือเลี้ยงเพื่อให้เป็นอาชีพได้เลย แล้วก็ส่งเสริมกับเกษตรกรด้วย อันนี้ก็คือจุดหลักของการเลี้ยงไก่พื้นเมือง ไก่พื้นเมืองที่ใช้ตอนนี้ก็เป็นไก่ประดู่หางดำนะครับประดู่หางดำแล้วก็อีกพันธุ์หนึ่งก็คือพันธุ์ไก่ป่าแต่เราทำให้ถูกกฎหมาย ไก่ป่านี่คือเป็นงานทดลองของร่วมมือกับวิทยาลัยเกษตรศรีสะเกษประดู่หางดำก็เป็นไก่พื้นเมืองที่โตไวที่เขาได้รับการปรับปรุงพันธุ์มาแล้วโตไวแล้วก็เลี้ยงไม่กี่เดือนก็ได้ขายประมาณ 3 เดือนนี่ก็ได้ประมาณโล 8 โล 5 แล้ว แล้วก็ชาวบ้านก็นิยมเอาไปเลี้ยงเป็นอาชีพได้เพื่อส่งขายเป็นไก่มีชีวิตอย่างที่ผมขายอยู่ก็โลละ 80 บาทมีชีวิตเนาะถ้าไปส่งที่ศูนย์ใหญ่ก็โลละ 90 บาท ซึ่งตอนนี้ก็มีเครือข่ายที่รับลูกไก่ ประดู่หางดำเนี่ยไปเลี้ยงนะครับประดู่หางดำจริงๆแล้วคือเป็นไก่พื้นเมืองที่ขายเนื้อเยอะหน้าอกใหญ่ แต่ว่าขณะเดียวกันเป็นพันธุ์ที่ให้ไข่ดกเหมือนกัน ให้ไข่เยอะปีหนึ่งก็ประมาณ 180 ฟอง เพราะนั้นถ้าชาวบ้านเลี้ยงก็สามารถเอาเป็นทั้งไก่เนื้อและไก่ไข่ได้นะครับ การเลี้ยงไก่ประดู่หางดำเราก็ตอนนี้ที่วิไลใช้อยู่ก็คือให้ผสมจริง ก็คือใช้พ่อพันธุ์1ตัวต่อแม่พันธุ์ 4-5 ตัว เพื่อให้มันคุมฝูงนั่นเองนะครับ แล้วก็เก็บไข่ทุกวันเพื่อมาฟัก แต่ว่าในการเก็บไข่เราก็รวบรวมไม่ได้ปริมาณมากขึ้น โดยมาใส่ตู้เย็นไว้นะครับ ไม่เกิน 10 วันนะครับเปอร์เซ็นต์ไข่ก็ไม่ได้ลดมาก แต่ถ้าเกิน 15 วัน 20 วันไปแล้ว มันก็จะ drop ลงเยอะลดลงเยอะ อันนี้ก็คือการเพาะฟักนะครับ การต่อยอดตรงนี้ตอนนี้วิไลก็จะมีหลักสูตรอสคช ก็จะมีเอาไก่ประดู่หางดำเนี่ยไปแจกให้นักเรียนที่อยู่ในท้องถิ่น ก็ต่อยอดไปถึง ทุกศูนย์ประมาณ 8-10 ศูนย์นะครับไก่ประดู่หางดำเราก็ต่อยอดออกไปชาวบ้านก็เลี้ยงเป็นโครงการที่สร้างรายได้กับชาวบ้านพอสมควร
นี่คือสาระดีๆกับ K-Farm ที่วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยียโสธรที่สำคัญวิทยาลัยแห่งนี้ยังเปิดหลักสูตรปวส.ชลกรเป็นการเฉพาะอีกหนึ่งวิทยาลัยด้วย K-Farm วันนี้กราบขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ให้เกียรติติดตามรับชมรายการของเราสาระดีๆเหล่านี้เรามีนัดกันทุกวันศุกร์เวลาบ่าย 2 โมงถึงบ่าย 2 โมงครึ่งโดยประมาณและสามารถติดตามชมผ่านแฟนเพจ Facebook ดร.สุภชัยศรีล่า YouTube ช่อง K-Farm TV วันนี้ลาท่านผู้ชมไปก่อนพบกันใหม่ศุกร์หน้าเวลาเดียวกันนี้สวัสดีครับ K-Farm ขอขอบคุณลวดเชื่อมยาวาต้า HIP Global จำกัด ปุ๋ยอินทรีย์ทับทิมทองผลิตโดยปุ๋ยอินทรีย์แม่โจ้การเกษตรโทรศัพท์ 0819665572 เอเชียทิกสุขภัณฑ์เพื่อความสุขสำหรับคุณโทร 02 053 4588 ID Line 065 621 8686 อัลเฟกนวัตกรรมเพื่อการเลี้ยงโคเนื้อและโคนมโทร 083 089 1818 BK Acne คู่หูสู้สิว BK เป็นผู้นำนวัตกรรมเพื่อสร้างความมั่นใจอย่างไร้ขีดจำกัดสำหรับคนเป็นสิวผิวแพ้ง่ายให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น BK Acne วางจำหน่ายที่ 7-Eleven และร้านค้าทั่วไป ท่านสามารถติดตามเราผ่านช่องทางเพจดร.สุภชัยศรีล่าได้ทุกช่วงเวลาวันนี้ลาท่านผู้ชมไปก่อนพบกันใหม่ศุกร์หน้าเวลาเดียวกันนี้สวัสดีครับ
พันไม้ชื่นยืนยง